ผ่อนถูกกว่าเช่าสุดคุ้มกับของแถมจุใจที่นี่เลย หมู่บ้านเคซีคลัสเตอร์เจ็ด ซอยหทัยราษฎร์สี่สิบเอ็ด ถนนไทยรามัญ หลังนี้เนื้อที่ สิบแปด ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถ ภายในบ้านสวยน่าอยู่สุดค่ะ เน้นความโดดเด่นด้วยฝ้าเพดานหลุมซ่อนไฟ ที่ช่วยเพิ่มลูกเล่นในภายในบ้านดูมีมิติมากขึ้น มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์ ชุดโซฟารับแขก ชั้นวางทีวี และโต๊ะทานข้าว ห้องน้ำเปลี่ยนกระเบื้องและสุขภัณฑ์ให้ใหม่ครบฟังก์ชันการใช้งาน ห้องครัวแบบเปิดช่วยทำให้พื้นที่ใช้สอยของบ้านดูกว้างสบายตา และสะดวกสบายต่อการใช้งาน มาพร้อมเคาน์เตอร์ครัวยาวแถมฟรีซิงค์ล้างจาน เตาแก๊ส เครื่องดูดควันพร้อมใช้งานเลยค่ะ ชั้นสองจะมีสองห้องนอนและหนึ่งห้องน้ำ ห้องนอนหน้าบ้านขนาดใหญ่มีระเบียงด้านหน้าทำให้ห้องสว่าง ปลอดโปร่ง แถมฟรีเตียง ชุดเครื่องนอน ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้ง ให้พร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ อีกสองห้องนอนขนาดกำลังดีเลยค่ะ สามารถตกแต่งเป็นห้องสวยๆได้สบายเลย ห้องน้ำเปลี่ยนกระเบื้องและสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดพร้อมตกแต่งสวยงามน่าใช้งานบ้าน
หมู่
เค ซี Cluster เจ็ด ทำเลสะดวกทั้งการอยู่อาศัยและการเดินทาง หากใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ